เรียนท่านผู้โดยสาร ขณะนี้เราได้นำทุกท่านเข้าสู่ท่าอากาศยาน เอ็ม เค เอส แล้ว กรุณานั่งรัดเข็มขัดอยู่กับที่ พร้อมปรับเก้าอี้ให้อยู่ในระดับตรง เปิดกล้องโทรศัพท์มือถือของท่าน เพื่อบันทึกภาพและวิดีโอที่ท่านประทับใจ จนกว่าโชว์จะจบลง ในนามของสายการบิน เอ็ม เค เอส Airlines กัปตันและลูกเรือขอขอบคุณค่ะ Attention please. This is a final call of M K S International Flight two oh eight. Is now boarding. Please sit carefully and pick up the phone for recording a special show from us. Thank you.
Miss me all the time. He love me as away. He give me Gucci bag and he give me big money. I can feel because of you. I don't care people talking to me. You are my little love. My sugar daddy. เงินทองมันเป็นของนอกกาย ดวงใจนี้มอบให้ป้าป๋าหนูไม่ดื้อแล้วก็ไม่งอแงนะคะ แต่บางทีก็มีเรื่องวุ่นวาย จริง ๆ ไม่อยากกวนใจป้าป๋าแต่ตอนนี้หนูเดือดร้อนจริง ๆ นะคะ ถึงแม้ว่าป้าจะแก่ ไม่จะดีโอ แต่แบบเนี้ยน่ารักจะตาย อ่อนทั้งวันยังไว้ไม่ darling มาชอบแค่เธอที่หมดใจลาที่พาให้พอรักจริงไม่ได้หลอกแค่อยากจะขอให้พ่อช่วยฟ้าหน่อย เงินในบัญชีไม่พอใช้พอโอนให้ฟ้าหน่อยได้ไหมและอยากได้รถคันใหม่นะคะนะคะนะฟ้ารักพ่อ No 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 darling ooh no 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 darling
ถ้าฟ้าเสียตัว ฟ้าต้องได้เป็นแอร์
โอ้ยหากหากหากกันบ่ได้ดอก เธอลูกเสียเฮงฉันเป็นเพียงหลานเก๊กหวย เธอเป็นคนรวยแต่ฉันนั้นเป็นคนจนนะ เธอนอนข้างเตี่ยแต่ฉันต้องนอนข้างเตาอะเธอมีเชื้อเจ้าแต่ฉันนั้นมีเชื้อโจร เธอเป็นคนงามเกินความใฝ่ฝัน คู่เคียงกับฉันที่เป็นแดนโค โอ้ยหากหากหากกันบ่ได้ดอก เรามันต่างกันเกินหักกันบ่ได้ดอก